ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม สาม นะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาภูมิศาสตร์นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับก็ จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อม ที่เกิดจากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ กับสิ่งแวดล้อมในทวีปอเมริกาใต้นะครับ ครับ ใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่เกิดจากการปฏิสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมใน ทวีปอเมริกาเหนือนะครับ วันนี้ก็มาดู อเมริกาใต้กันนะครับ ครับนักเรียนครับครับ ในวันนี้นอกจากเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมที่จะเกิดจากการปฏิสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมในทวีปอเมริกาใต้นะครับ เราก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการจัด แนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมในทวีปอเมริกาใต้อย่างยั่งยืนนะครับ ครับมาดูครับปัญหาทรัพยากรทางธรรมชาติ ในทวีปอเมริกาใต้ครับครับ ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมในทวีปอเมริกาใต้นะครับ ก็มีอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือปัญหาทรัพยากร ธรรมชาตินะครับเรื่องที่สองก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ครับมาดู ปัญหาที่เกิดจากทรัพยากรธรรมชาติกันก่อนนะครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดจากทรัพยากรธรรมชาตินี้ก็มีอยู่สาม สามเรื่องด้วยกันนะครับ ก็ปัญหาที่เกิดจากดินนะครับ ปัญหาที่เกิดจากน้ำปัญหาที่ เกิดจากป่าไม้และก็สัตว์ป่านะครับ ดินนะครับ มาดูดินในทวีปอเมริกาใต้นะครับ ในทวีปอเมริกาใต้เนี่ยดินเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วยังขาดความอุดมสมบูรณ์นะครับ หรือว่าอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสมต่อการทำการเกษตรนะครับ เพราะว่า ในทวีปอเมริกาใต้นะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทะเลทรายนะครับ อยู่พื้นอยู่ในเขตพื้นที่สูงชันของเทือกเขาแอนติสนะครับ ทำให้หน้าดินเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์อยู่น้อยนะครับ แล้วก็ส่วนพื้นที่ที่อยู่บริเวณเขตร้อนชื้นนะครับ แบบป่าไม้ หรือเขตร้อนชื้นแบบทุ่งหญ้านะครับ ถ้าไม่เป็นพื้นที่ป่าดิบทึบ ก็เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักอย่างรุนแรงนะครับ พอเมื่อฝนตกหนักเนี่ย น้ำก็ ชะล้างหน้าดิน ออกไปจนหมดนะครับ เลยทำให้ดินเนี่ยขาดความอุดมสมบูรณ์ไม่เหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับ ต่อไปครับมาดูปัญหาเรื่องน้ำนะครับ ปัญหาเรื่องน้ำหรือมลพิษในน้ำนะครับ ในทวีปอเมริกาใต้เนี่ยนะครับ มีแหล่งน้ำจืดตามธรรมชาติเนี่ย ที่ใช้ประโยชน์ได้เนี่ยมีอยู่มากมายหลายที่นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับแหล่งน้ำจืดในทวีปอเมริกาใต้เนี่ย กำลังประสบปัญหานะครับ เนื่องจากว่าเกิดจากการตัด ป่าไม้นะครับ เกิดจากการตัดป่าไม้ทำลายป่านะครับ เลยทำให้แหล่งน้ำตามธรรมชาติเนี่ย หรือ พื้นที่ป่าต้นน้ำของแม่น้ำ หลายสายเนี่ยครับ ลดปริมาณลงนะครับ พร้อมกับการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรนะครับ ในพื้นที่เนี่ยเลยทำให้น้ำเนี่ยขาด ไม่เพียงพอนะครับ และก็นอกจากนั้นก็ยังมีการปล่อยน้ำเสียจากการทำอุตสาหกรรมจากในเมืองและก็กิจการต่างๆทาง ทางเศรษฐกิจนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีการทิ้งขยะนะครับจาก อาคารบ้านเรือนลงในแหล่งน้ำอีกด้วยนะครับเลยทำให้แหล่งน้ำจืดใน ทวีปอเมริกาใต้เนี่ยนะครับประสบปัญหานะครับ ครับต่อไปครับเป็นปัญหาทรัพยากรที่เกี่ยวกับ ป่าไม้และก็สัตว์ป่านะครับ เมื่อ ป่าไม้ลดลงนะครับส่วนใหญ่ในในทวีปอเมริกาใต้เนี่ยมีการตัดไม้ทำลายป่ากันเยอะนะครับพอมีการตัดไม้ทำลายป่าพื้นที่เลยทำให้น้ำเนี่ยลดปริมาณลงนะครับน้ำก็ลดปริมาณแล้วก็ สัตว์นะครับสัตว์ที่อยู่อาศัยบริเวณแถวนั้นเนี่ย ก็ขาดที่อยู่ที่อาศัยนะครับขาดแหล่งอาหารอ พอ ป่าไม้ลดลงนะครับน้ำก็ ลดน้อยลงนะครับ แล้วก็ทำให้สัตว์ป่าเนี่ยนะครับหนีหายลดน้อยลงไปบวกกับ ปัญหาสัตว์ป่าที่มีการล่าสัตว์เพื่อใช้ไปเป็นอาหารก็ดีนะครับแล้วก็ ล่าเพื่อเอา เอาหนังสัตว์เอาเขาสัตว์เอาส่วนต่างๆของสัตว์เนี่ยไปขายนะครับ นี่เป็นปัญหา ในเรื่องของป่าไม้และก็สัตว์ป่าในทวีปอเมริกาใต้นะครับครับต่อไปมาดูปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับปัญหาของเรื่องสิ่งแวดล้อมในทวีปอเมริกาใต้ก็มีอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือเรื่องปัญหาภัยแล้งนะครับ ปัญหาภัยแล้งเนี่ยนะครับก็ ในทวีปอเมริกาใต้นะครับมักเกิดปัญหาภัยแล้งเป็นระยะระยะนะครับเนื่องจากความแปรปรวนของระบบกระแสน้ำอุ่น แถบเส้นศูนย์สูตรใน มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับหรือที่เรียกหรือที่เราเรียกกันว่า ปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับและก็ ลานีญานะครับ ซึ่ง เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามตามธรรมชาตินะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมนุษย์ นะครับมนุษย์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ เอลนีโญแล้วก็ลานีญานะครับ เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากนะครับในปัจจุบัน ภาวะความแห้งแล้งในทวีปอเมริกาใต้นะครับซึ่งได้ปรากฏบ่อยมากและก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับอย่างเช่นประเทศบราซิลนะครับภาวะความแห้งแล้งติดต่อ กันนานนะครับส่งผลให้การผลิตเม็ด กาแฟเนี่ยตกต่ำลงนะครับแล้วก็ยังส่งผล เสียด้านอื่นๆนะครับอย่างเช่นปริมาณน้ำในเขต ในเขื่อนนะครับมีน้อยลง ในแม่น้ำก็ลดน้อยลงนะครับ ทำให้ผลผลิต ทางการเกษตรก็ลดน้อยลงนะครับ การผลิตกระแสไฟฟ้าก็ผลิตได้น้อยนะครับ ซึ่งย่อมส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตและกิจกรรมของ คนในทวีป อเมริกาใต้หรือในทวีปบราซิลนะครับ ครับต่อไปก็มาดูแนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปอเมริกาใต้อย่างยั่งยืนนะครับซึ่ง แนวทางการจัดการ กับทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ มีอยู่มากพอสมควรนะครับ ซึ่งปัญหาต่างๆนะครับก็เกิดจากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับมนุษย์นั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงต้องมีแนวทางในการจัดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนโดยภาครัฐและก็ภาคเอกชน โดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับมีบทบาทในการจัดการด้านทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะครับอย่างเช่นประเทศ อุรุกวัยเนี่ยนะครับ เน้นพลังงาน ทดแทนนะครับหรือ พลังงานหมุนเวียนนะครับ แทนการใช้พลังงานจากถ่านหินหรือน้ำมันนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการทำลายธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะครับการผลิตพลังงานไฟฟ้าในปัจจุบันของประเทศอุรุกวัยเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ ผลิตมาจากพลังงานน้ำจากเขื่อนนะครับแล้วก็มาจากพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็พลังงาน ชีวภาพอื่นๆนะครับ ต่อไปครับ ประเทศอาร์เจนตินานะครับประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับเป็นเจ้าภาพ การจัดการประชุมด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเป้าหมายสำคัญของการประชุมในครั้งนั้นก็คือ การหาแนวทางนะครับการหาแนวทางพัฒนาระบบขนส่งมวลชนให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะครับที่ทอที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็เป็นการทำลายธรรมชาติ ต่อไปครับประเทศชิลีครับชิลี ชิลีเนี่ยนะครับมีองค์กร ประชาสังคมด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็น องค์กรที่อยู่ในเครือข่ายธรรมาภิบาล สิ่งแวดล้อมสากลนะครับ ครับนักเรียนครับนั่นก็เป็น แนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมในทวีปอเมริกาใต้อย่างยั่งยืนนะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับ การเรียนรู้ในเรื่องของปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากการปฏิสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมในทวีปอเมริกาใต้อเมริกาใต้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับซึ่งก่อนจะจากไปใน วันนี้นะครับครูก็ตามปฏิทินนะครับก็ จะมอบหมายงานให้นักเรียนทำสองชิ้นนะครับซึ่งชิ้นแรกก็จะอยู่ใน หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับชิ้นที่สองก็จะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อย สี่สิบหกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งนักเรียนครับนักเรียนดูหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับนักเรียนดูหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสอง หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองเนี่ยนะครับ ให้นักเรียนเขียน ไว้ที่ ข้างข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับว่าส ห้าจุดสองม สามทับสี่นะครับส ห้าจุดสองม สามทับสี่นะครับ อ่านะครับถ้านักเรียนดูในหนังสือนะครับมันก็จะเป็นภาพแล้วก็มีข้อความให้นักเรียนดู นะครับดูแล้วก็อ่านอ่านแล้วก็วิเคราะห์ วิเคราะห์เสร็จแล้วก็สรุปนะครับถึงปัญหาสาเหตุ ถึงปัญหาสาเหตุของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะครับ นักเรียนบอกด้วยนะครับว่า ในภาพเนี่ยเป็นแม่น้ำบริเวณไหนแถวไหนที่ไหนนะครับ อย่าลืมนะครับไม่ใช่ว่าเห็นภาพปั๊บอ่าเป็น ทรัพยากรน้ำเสียอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องบอกว่าน้ำเสียที่ไหนบริเวณไหนนะครับ ครับนั่นคืองานชิ้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับงานชิ้นที่สองซึ่งจะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับ อ่าก็จะเป็นตัวชี้วัด ที่ สองห้าจุดสอง ม สามทับสาม นะครับ ซึ่งก็จะเป็นปัญหาที่เกิดจากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับมนุษย์นะครับอันนี้นะครับอันนี้แนะ ให้นักเรียน เปิดไปดูภาพในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับเปิดไปดูภาพหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามเอาแล้วใช้ภาพแล้วก็ข้อความหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามเนี่ยนะครับ มาตอบมาวิเคราะห์ลงในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหก ซึ่งจะอยู่ในข้อที่สี่นะครับ ซึ่งให้นักเรียนดูภาพในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามพร้อมด้วยข้อความแล้วก็มาวิเคราะห์ลงในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ จะทิ้งท้าย นะครับจะทิ้งท้ายแล้วก็เป็นเรื่องสุดท้าย นะครับ น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายหรือเปล่า ยังมีอีกเรื่องสองเรื่องนะครับ ก็ทิ้งท้ายกันไว้เพียงเท่านี้นะครับครับวันนี้ก็สวัสดีครับ